อ้าว สบายดีพ่อพี่น้อง พาพี่น้องมากินข้าวปุ้นพี่น้อง น้ำยาข้าวปุ้นพี่น้อง และน้ำยาขนมจีนพี่น้อง แซ่บบ่พี่น้อง พี่น้อง ว่าน่าแซ่บอยู่บ่ คอมเมนต์มาพี่น้อง นี่ สั่วน้ำยา นี่ สั่วหลายขนาด น้ำยาป่าบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งพี่น้องเอ้ย สั่วๆ นำกันพี่น้อง น่ากินบ่พี่น้อง คอมเมนต์มาพี่น้อง คอมเมนต์มา นี่ กินอยู่บ่พี่น้อง นี่เรียกว่าสั่วพี่น้อง น้ำยาป่าบ้านเฮาพี่น้อง แบบบ้านนอกบ้านนอกเฮาพี่น้อง แบบลาวๆ ยั่วๆ พี่น้อง สั่วนำกันพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ กำลังลงมือ น้ำยาเต็มหม้อเลย จีนก็พร้อม สั่วก็พร้อมพี่น้อง ใส่ตีนพร้อมอีกพี่น้อง นี่เห็นบ่ นี่ ตีนก็มีพี่น้อง บ๊ายบาย